ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้มีข้อคิดดีๆมาเตือนสติ อยากให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติหลีกหนีความทุกข์ให้ได้ด้วยการฝึก8ข้อนี้ คนเรานั้นบางครั้ง ความสุขหรือความทุกข์ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเกิดมาเป็นคนจนหรือคนรวย บางครั้งคนที่เกิดมาจน ก็มีทั้งความทุกข์และความสุขปะปน บางคนที่รวยล้นฟ้า อย่าคิดว่าเขาจะมีสุขนัก เขาอาจจะทุกข์ใจหนักหนาก็เป็นได้ ดังนั้นจะจนหรือรวย ควรฝึก8อย่างนี้ เชื่อว่าจะได้ไม่ทุกข์ หรือความทุกข์จะเบาบางลง ข้อแรก ฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ หมายความว่า จงเป็นคนตัวเล็ก อย่าเป็นคนตัวใหญ่ จงเป็นคนธรรมดา อย่าเป็นคนสำคัญ เวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา จะไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากไป 2. ฝึกให้ตัวเองเป็นนักไม่สะสม หมายความว่าการสะสมอะไรสักอย่างนั้น ก็เป็นภาระ ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้ว ไม่เป็นภาระ ยกเว้นความดี นอกนั้นล้วนเป็นภาระทั้งหมดไม่มากก็น้อย 3. ฝึกให้ตนเองเป็นคนสบายสบาย หมายความว่า อย่าไปบ้ากับความสมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีจริง มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่มองว่าความสมบูรณ์แบบมีจริง 4. ฝึกให้ตัวเองเป็นคนนิ่งๆ หรือไม่ก็พูดในสิ่งที่ดีๆ หมายความว่า ถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าไปพูดมาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด แต่ถ้ามันไม่ดี เป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูด เพราะการพูดหรือวิจารณ์ในทางเสียหายนั้น มีแต่ทำให้จิตใจของตนเองตกต่ำและขุ่นมัว 5. ฝึกให้ตัวเองรู้ธรรมชาติ ว่าอะไรอะไรก็ผ่านไปเสมอ หมายความว่า เวลามีความสุขก็ให้รู้ ว่าเดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เวลามีความทุกข์ก็ให้รู้ ว่าเดี๋ยวความทุกข์นั้นก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันว่าเรื่องราวเหล่านั้น มันไม่ได้อยู่กับเราจนวันตาย 6. ฝึกให้ตัวเองเข้าใจ เรื่องของการนินทา ความหมายว่า เราเกิดมาต้องรู้ตัวเอง ว่าเราต้องถูกนินทาแน่นอน ดังนั้นเมื่อถูกนินทา ขอให้รู้ว่ามาถูกทางแล้ว แปลว่า เรายังมีตัวตนอยู่บนโลก คนที่ชอบเต้นแรงเต้นกากับคนนินทา ก็คือคนไม่รู้เท่าทันโลก แม้แต่คนเป็นพ่อแม่ ก็ยังนินทาลูก คนเป็นลูกก็ยังนินทาพ่อแม่ นับประสาอะไรกับคนอื่น ถ้าเราห้ามตัวเองไม่ให้นินทาคนอื่นได้เมื่อไหร่ ค่อยมาคิด ว่าเราจะไม่ถูกนินทา 7. ฝึกให้ตัวเองพ้นจากความเป็นขี้ข้าของเงิน ความหมายว่า เราต้องหัดพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ รถยนต์ใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน นาฬิกาใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน เสื้อผ้าใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน การที่คนเราจะเลิกเป็นขี้ข้าเงินได้ ต้องเริ่มจากรู้จักเพียงพอก่อน เมื่อรู้จักพอแล้ว ก็ไม่ต้องหาเงินมาก เมื่อไม่ต้องหาเงินมาก ชีวิตก็มีโอกาสทำอะไรที่มากกว่าการหาเงิน และ 8. ฝึกให้ตัวเองเสียสละและยอมเสียเปรียบ หมายความว่าการที่คนคนหนึ่ง ยอมเสียเปรียบผู้อื่นบ้าง เป็นเรื่องจำเป็น ใครก็ตามที่บ้าความถูกต้อง บ้าเหตุ บ้าผล ไม่ยอมเสียเปรียบอะไรเลย ไม่ช้าคนคนนั้น ก็จะเป็นคนบ้าสติแตก กลายเป็นคนที่ถูกทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข เพราะต้องสู้รบกับคนรอบข้าง เต็มไปหมด เพื่อความถูกต้องที่ตนเองยึดมั่นถือมั่น หากทุกวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นทุกข์ เพราะอยู่กับคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจ และยิ่งคุณอยู่ตรงนั้น ก็ยิ่งทรมานมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากวันหนึ่งคุณตัดสินใจ กล้าที่จะเดินออกมา วันนั้นแหละ ชีวิตคุณจะมีความสุขมากที่สุดเลยก็ว่าได้ และวันนี้เรามีเรื่องราวเตือนใจ ให้ใครหลายๆคน ที่ไม่กล้าเดินออกมา จากชีวิตคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจได้ ออกมาได้เมื่อไหร่ คุณก็หมดกรรมเมื่อนั้น คนเรานั้นถ้าไปยึดติดกับอะไร ที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความทุกข์และความเสียใจ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือการปล่อยวาง เราควรที่จะรู้จักปล่อยวางบ้าง ไม่ใช่ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราไปเสียหมด เพราะเรื่องบางเรื่อง เราก็ต้องปล่อยมันผ่านไป จะเก็บเอามาคิดหมด บางทีมันก็ไม่ไหวหรอกนะ อะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุข อะไรที่ทำให้เราทุกข์ เราก็ต้องปล่อยวางมันไป อย่าไปคิดถึงมัน แล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คนหลายคนมัวแต่ไปยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจหรือมีความทุกข์ นั่นจึงทำให้ชีวิตของพวกเขา จึงมีแต่ความทุกข์ หาความสุขแทบไม่เจอ ลองปล่อยวางเรื่องแย่ๆในชีวิตของเราไปบ้าง บางทีอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ที่สุดแล้วสุขหรือทุกข์ มันอยู่ที่เราเลือกเองทั้งนั้น ไม่มีใครมากำหนดให้เราได้เองหรอกนะ ในที่สุดความสำคัญของคู่ชีวิต มันไม่ได้สุดที่การแต่งงานหรอก แต่มันคือความสุขจากความสัมพันธ์ ที่จะจับมือพากันไปจนแก่ด้วยกัน คนรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่ในเวลาที่เขาต้องการ เราต้องอยู่ แต่ถ้าหากว่าเวลาที่เราต้องการเขา แล้วเขาไม่เคยอยู่ข้างๆเราเลย มีแต่ทำให้เราทุกข์ เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ กรรมของคุณจะหมดลง หากคุณคิดเดินออกจากสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ผมเชื่อว่าเมื่อบุญให้ผล เราก็จะพบคนดีคนจริงใจ คนที่มีความมั่นคง เข้ามาทำให้มีความสุขมากขึ้นในชีวิต และเมื่อกรรมให้ผล เราจะคบคนไม่ดี ไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ เข้ามาทำให้มีความทุกข์มากขึ้นในชีวิต ถ้านิสัยของเราดีขึ้น ในวันที่พบคนดี จึงเรียกว่า พบคนดีในเวลาที่เหมาะ เหมาะในที่นี้ คือมีความพร้อมที่จะรักษาความรัก ถ้านิสัยของเรายังไม่ดีขึ้น ในวันที่พบคนดีแบบนี้ แนวโน้มคือนิสัยเสียๆของเรา จะเป็นตัวที่ทำให้คนดีๆ ออกไปจากชีวิตเราได้ ตราบใดที่ไม่คิดแก้ไข นิสัยร้ายๆของตัวเองให้ดีขึ้น แนวโน้มคือชีวิตของเราก็จะดึงดูดคนที่แย่ๆ ดึงดูดคนแบบเดิม ที่ห่วยๆเข้ามาในชีวิตแบบเดิม ถ้านิสัยของเราดีขึ้น ในขณะที่ยังต้องเจออยู่กับคนไม่ดี ความดีหรือกรรมดีของเราตรงนี้ ไม่ใช่สิ่งที่จะรับประกันได้ว่า จะสามารถเปลี่ยนใครให้ดีขึ้นได้ แต่ความดีนั้นจะทำหน้าที่ดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในวันหน้าแทน และมักจะเป็นในเวลาที่เหมาะด้วย การเจอคนดี แต่รักษาคนดีไม่เป็น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่รู้จักการต่อบุญใหม่ร่วมกัน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะห่วงนิสัยเสียของตน มากกว่าคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต นั่นแหละครับ การเจอคนร้ายๆแต่ยังยอมทนทุกข์อยู่ตรงนี้ คือการใช้กรรมในรูปแบบหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ทุกข์พอแล้ว ทนพอแล้ว ไม่อยากเห็นตัวเองทนทุกข์ซ้ำซากต่อไป คิดเดินออกมาได้เมื่อไหร่ จึงเรียกว่าหมดกรรมเมื่อนั้น ถ้าเราเป็นคนดี เวลาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เวลาจะพัดพาสิ่งดีๆ ออกไปจากชีวิตของเรา เช่นนั้นเอง จงเลือกรักคนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะเรียนดีขึ้น งานดีขึ้น หรือมีทัศนคติที่ดีขึ้น ไม่ใช่รักไปแล้วมีแต่เรื่องทุกข์ใจ หรือความระแวง เลือกคนรักที่อยู่ด้วยแล้ว เป็นตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่ออีกฝ่ายไปเสียหมด อย่าพยายามเป็นอีกคน เพราะเพียงแค่อยากให้เขารักมากขึ้นเลย เพราะเราเองก็ต้องเข้าใจด้วย ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบขนาดนั้น เลือกคนที่ให้ความสบายใจกับเราได้ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม จะไม่มีการระแวง กังวล จนพาชีวิตเรา จมกับความรู้สึกแย่ๆ จนเสียเวลาชีวิต หรือเลือกคนที่ให้กำลังใจ ส่งเสริมความฝันกันและกัน ไม่ใช่แค่คนรักกันไปวันๆ ถ้าเจอแล้วก็จงรักษาให้ดี ประคองไว้ให้นาน โตแล้วมีความรัก ก็อยากให้มันทำให้ชีวิตก้าวหน้า ไม่ใช่มาเสียน้ำตาร้องไห้ทุกวัน มันดูไม่รักตัวเองเอาซะเลย จะหลอกตัวเองว่าแบบนั้นมันคือความรัก รักตัวเองให้มาก ทุกคนสมควรจะได้เจอความรักที่แสนดีทั้งนั้นแหละครับ เมื่อเราโตขึ้น เราจงเรียนรู้ที่จะต้องอยู่คนเดียวให้ได้ และต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็น วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ อย่าทำ9ข้อนี้กับตัวเอง จงรักตัวเองให้มากๆ ไปดูว่ายิ่งโตยิ่งต้องรักตัวเองให้มากแค่ไหน รักที่ดีคือการที่เรารู้จักว่าเราควรรักคนอื่นให้พอดี ไม่รักมากจนหน้ามืดตามัวจนเกินไป อย่าลืมนะว่า มันไม่ผิดหรอกที่เราจะรักใคร เรามีสิทธิ์ที่จะรัก แต่เราก็ต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นด้วยเช่นกัน เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะรักหรือไม่รักเราก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเราอย่าลืมที่จะรักตัวเอง เพราะอย่างน้อย ในวันที่เราไม่เหลือใคร อย่างน้อย เราก็ยังมีตัวเราเองให้เราได้รัก การที่เราทุ่มเททั้งหมดให้กับเขา จนกลายเป็นว่าเราไม่รักตัวเองนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำหรอกนะ เพราะคนที่ไม่คิดที่จะรักตัวเอง ก็ไม่ควรที่จะไปรักใครหรอก ขอแค่ทำให้ทุกอย่าง มันพอดีในขอบเขตของมัน ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วล่ะ กับ9ข้อที่ว่านั้นมีดังนี้ 1. จงทำชีวิตให้ดีขึ้นเสมอ จงมีความสุขขึ้น มีชีวิตชีวาขึ้น เป็นเราในเวอร์ชันที่คนแย่ๆ จะไม่มีทางได้สัมผัส และจำไว้ว่า ชีวิตเราจะสูงหรือต่ำ จะดีขึ้นหรือแย่ลง เราคือคนที่เลือกเอง 2. อย่าประชดใคร โดยการทำตัวเองให้แย่ลง 3. อย่าประชดใคร แล้วเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนที่ชินชา เฉยเมย ร้ายกาจ 4. อย่าประชดใคร โดยการสร้างกำแพงใจให้หนาขึ้นและสูงขึ้น 5. อย่าประชดใคร โดยการเหมารวมและฝังจำว่าทุกคนทุกสิ่งเลวร้ายไปหมด เพราะคนทั้งโลกไม่ได้เหมือนกัน และตอนจบของทุกเรื่องแย่ๆ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเดิม 6. เราควรเข้มแข็งไม่ใช่แข็งกระด้าง เราควรระวังไม่ใช่ระแวง เราควรจดจำ ไม่ใช่ปิดกั้นและไม่เปิดใจ 7. เราไม่ควรเปลี่ยนไปในทางที่แย่แบบนั้นเพียงเพราะใคร ที่ไม่ใช่ตัวเราเอง 8. คนเราไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยการทำตัวให้แย่ลง และ 9. การโดนใครทำร้ายมา ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องทำร้ายตัวเองซ้ำสอง ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ